สวัสดีครับทุกคน บ้านใครมีปัญหานกกระจอกเข้ามาทำรัง นกพิราบเข้ามาขี้ในบ้าน คลิปนี้อาจช่วยคุณได้ครับ คือบ้านของผมนะครับจะมีช่องบานเกล็ดที่ให้ลมผ่านได้แบบนี้ จะเป็นช่องหน้าต่างบานเล็กๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเปิดทิ้งไว้นกก็จะบินเข้ามาทำรังภายในบ้าน แต่ว่าถ้าปิดบ้านก็จะร้อน ถ้าจะให้ติดตาข่ายกันนกแบบของจริงที่เป็นเชือก ก็จะทำให้บ้านดูไม่สวยแล้วก็รกตานะครับ วันนี้ผมเลยจะมาสาธิตวิธีการทำตาข่ายสแตนเลสกันนก ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับช่องเล็กๆแบบนี้ครับ เรามาดูในส่วนของวัสดุกันก่อนเลยนะครับ ตัวที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้จะเป็นตาข่ายสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ ซึ่งเป็นสแตนเลสแท้ไม่เป็นสนิมไม่ชุบนะครับ ความถี่ของตาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ความหนาของตัวลวดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งหนามากพอที่จะใช้สำหรับกันนก กันหนู กันงู กันเศษใบไม้ไม่ให้ตกลงมาที่รางน้ำนะครับ รวมไปถึงลูกค้าบางท่านนำไปใช้สำหรับเป็นตะแกรงตักอาหารได้อีกด้วยครับ แต่สำหรับบ้านไหนนะครับที่อยู่ติดแม่น้ำติดทะเลสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ อาจจะดีไม่พอนะครับ เพราะโซนที่อยู่ติดทะเลนั้นจะมีความกัดกร่อนรวมถึงความชื้นที่สูงตลอดเวลาจำเป็นจะต้องใช้สแตนเลสเกรดที่สูงกว่านั่นก็คือเกรดสามศูนย์หก หรือสแตนเลสเกรด marine ซึ่งทางร้านไม่มีขายนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยทำไมเราถึงจะต้องใช้ตะข่ายสแตนเลสในการปิดช่องเล็กๆ มีอยู่สองเหตุผลด้วยกันครับ หนึ่ง นั่นก็คือราคาไม่แพง สอง ทำทีเดียวจบครับ กันนกได้หนูกัดไม่ขาด แต่สแตนเลสแบบนี้ก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าหน้ากว้างของสแตนเลสนั้นกว้างสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่ของคุณกว้างมากๆ ตะข่ายแบบนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ครับสำหรับวิธีการทำเป็นยังไงนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเราจะวัดขนาดของช่องหน้าต่างที่บ้านของผมนั้นเป็นกระจกบานเกล็ด เราก็จะวัดจากบนล่างซ้ายขวาต้องวัดให้ครบทุกด้านนะครับ เผื่อด้านไหนของวงกบไม่ได้ฉากหรือเบี้ยวเราจะได้ใส่ได้ ให้เรานำขนาดที่ได้มาขึ้นกรอบอลูมิเนียมแบบเดียวกับการทำมุ้งลวดเลยครับสำหรับบ้านใครที่มีกรอบมุ้งลวดอยู่แล้ว สามารถนำกรอบมุ้งลวดเก่ามาใช้ต่อได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราตัดตะข่ายให้ได้ขนาดเดียวกับกรอบอลูมิเนียมที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นมุ้งลวดเราก็จะแปะไว้ที่กรอบด้านหน้าของอลูมิเนียม แต่ถ้าเป็นตะข่ายกันนกหรือตะข่ายสแตนเลสเราจะวางไว้ที่ด้านหลังของอลูมิเนียมแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเตรียมแหวนรองกับริเวตนะครับ ยิงยึดติดไปเรื่อยๆนะครับจนครบทุกด้าน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนขอบวงกบให้เราติดลูกบิดหางปลาไว้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวตาข่ายสแตนเลสที่ใช้กันนกกันหนูหรือกันเศษใบไม้ ม้วนเต็มหน้ากว้างจะอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร ความยาวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เมตร แต่ถ้าเราใช้นิดเดียวเราสามารถสั่งตัดเป็นเมตรได้นะครับ โดยทางร้านจะมีจำหน่ายตั้งแต่ สอง เมตรเป็นต้นไป สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อ Line Facebook ดูได้ตรงรายละเอียดด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ